ตั้งกระทะน้ำมันแล้วใส่แป้งทอดกรอบลงไป 1 ช้อนโต๊ะสำหรับตัวแป้งทอดกรอบจะช่วยให้น้ำมันไม่กระเด็นเวลาทอดปลาดุกนะครับแล้วเนื้อปลาดุกทอดออกมาเนี่ยจะสวยมากๆกรอบนอกนุ่มในขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟกลางนะครับแล้วก็คนให้แป้งละลายเข้ากันกับน้ำมันคนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเข้ากันดีตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับเตรียมปลาดุกมาทอดได้เลยแจ็คใช้เป็นปลาดุกครึ่งกิโลกรัมนะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วยเกลือเนี่ยนะครับ ลงทอดได้เลยใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นและปลาก็จะไม่ติดกระทะทอดออกมาจะกรอบนอกนุ่มในสีสวยครับวิธีนี้นำไปทอดปลาดุกแดดเดียวได้นะครับจะทำให้น้ำมันไม่กระเด็นเลย ใส่ลงไปครบหมดแล้วรอปลาเซ็ตตัวครับพอปลาเซ็ตตัวเนี่ยเริ่มขยับปลาได้เลย เนี่ยครับจะสังเกตว่าไม่ติดกระทะเลยนะ ถ้าไม่ได้ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเนี่ยตัวปลาเนี่ยจะติดกับกระทะมากๆเนี่ยนะครับสามารถคนได้เลยครับ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าปลาจะสุกและมีสีเหลืองกรอบที่สวยงามนะ เนี่ยครับ ทอดไปเรื่อยๆตอนนี้สีเริ่มสวยขึ้นมาแล้วครับ ปลาก็เป็นชิ้นใครชิ้นมันไม่ติดกันเวลาทอดให้เราคนพลิกไปพลิกมาแบบนี้ด้วยนะครับและแจ็คใช้เวลาทอดไม่นานเลยแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับนี่ครับสังเกตสีของปลาแค่นี้พอนะครับให้ปลายังคงมีเนื้อนุ่มๆด้านในนะครับเป็นกรอบนอกนุ่มในแบบนี้จะอร่อยครับอย่าให้แห้งไปเลยทีเดียวแบบนั้นเนื้อจะแห้งเกินไปไม่อร่อยครับน้ำมันที่เราทอดปลาเนี่ยพอเย็นตัวลงแล้วแป้งเขาจะตกตะกอนนอนก้นให้เรารินน้ำมันใสๆกลับมาใช้ได้ใหม่ครับ